บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชนหรือ เค พี ไอ นะคะเดินหน้าสร้างโอกาสเพิ่มรายได้มุ่งเสริมนโยบายขยายตลาดไปยังกลุ่มลูกค้ารายใหม่ จับมือพันธมิตรธุรกิจนะคะอย่าง คิว บี อี Automotive Protection หรือ คิว บี อี บุกส่วนแบ่งตลาดประกันภัยรถยนต์นะคะพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันภัยใหม่ออกสู่ตลาดรถยนต์ ภายใต้โครงการนะคะ Automotive Protection ที่ต้องการยกระดับความมั่นใจนะคะการให้บริการด้านประกันภัยสำหรับลูกค้ากลุ่มสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นะคะและสถาบันการเงินชั้นนำรวมทั้งสร้างยอดขายให้มากขึ้น โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานำโดยคุณสุชาวดีนะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทกรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยจำกัดมหาชนหรือ เค พี ไอ รวมด้วยคุณอัลเบิร์ตโชนะคะผู้จัดการทั่วไปภูมิภาคเอเชีย คิว บี อี Automotive Protection เข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
คือคือจริงๆ วันนี้เนี่ยก็เป็นการแถลงข่าวนะคะ เป็น Product ที่เราเรียกกันเป็น under โครงการ Automotive Protection นะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัท เค พี ไอ เองนะคะ กับบริษัท คิว บี อี ที่ ยู เค นะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราเรียนเชิญผู้บริหารจาก คิว บี อี สิงคโปร์เนี่ยมาร่วมกับเราด้วยนะคะ โครงการดังกล่าวเนี่ยอย่างที่เรียนว่าก็จะเป็นโครงการที่มีผลิตภัณฑ์อยู่ สอง ผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะคะ ที่เราทำงานร่วมกันในปัจจุบันนะคะ product แรกเนี่ยก็จะเป็น product ที่เราเรียกกันว่าเป็น extended warranty insurance นะคะ หรือเรียกกันสั้นๆว่าเป็น อี ดับเบิลยู ไอ นะคะ เป็น product ที่คุ้มครอง อะไหล่ของรถยนต์นะคะ เวลาเราเราพิจารณาถามว่า product นี้คืออะไรก็คือ product ที่เมื่อรถของลูกค้าเสียนะคะ ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะคะ แต่เกิดจากเสียใช้งานไม่ได้นะคะ Insurance ที่เป็น extended warranty insurance จะเข้ามาดูแลให้นะคะ อย่างผลิตภัณฑ์ดังกล่าวอย่างที่เรียนว่ารถเองเนี่ยมีระบบอยู่หลาย ๆ อย่างนะคะ extended warranty เนี่ยมีแพ็กเกจที่หลากหลายนะคะ มีตั้งแต่แพ็กเกจที่คุ้มครอง สาม ระบบด้วยกัน สาม กลุ่มอะไหล่ด้วยกันนะคะ ที่เป็นอะไหล่กลุ่มหลักนะคะ ที่มูลค่าสูงอย่างเช่นรถยนต์เกียร์เพลานะคะ หรือสามารถซื้อ แพ็กเกจที่สูงขึ้นนะคะ เป็น Silver เป็น Gold เป็น Platinum ซึ่งสามารถ cover ได้ถึง สิบสาม ระบบกลุ่มอะไหล่ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็น choice ของ customers ในการเลือกที่จะให้เหมาะสมกับรถของตัวเองนะคะ โดยหลักเนี่ยวันนี้จะเป็น press ที่ แนะนำพันธมิตรทางธุรกิจ แนะนำผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอปิดความเสี่ยงให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เรียนเพิ่มเติมว่าเราเนี่ยดำเนินการทำ product ที่ สอง ที่เราเรียกว่า financial gap นะคะ เพื่อปิดความเสี่ยงให้กับลูกค้าในมุมที่ว่ามีการกู้ ซื้อรถยนต์นะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับรถยนต์ Motor Insurance เมื่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วมี total loss เกิดขึ้นหรือเสียหายสิ้นเชิงโดยเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ Motor Insurance จะเข้าไปชดใช้ตามทุนประกันภัยที่ทำนะคะ แต่มูลหนี้ที่มีสูงกว่ามูลค่าการทำประกันภัยไว้เนี่ย Financial Gap จะเป็นตัวปิดความเสี่ยงนี้ให้กับลูกค้าได้นะคะทำให้ลูกค้ามีความสบายใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนอกจาก Insurance Motor Insurance เข้าดูแลความเสียหายที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ Financial Gap ก็จะดูแลส่วนต่างของวงเงินนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือหลักๆของงานวันนี้ค่ะ ที่เปิดตัวพันธมิตรและ Product สอง Product ค่ะ ราคาจริงๆ อย่างที่เรียนนะคะ ราคาเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ หกพัน นะคะราคาเบี้ยจะแตกต่างระหว่างรถญี่ปุ่น ขอโทษค่ะ รถเอเชียละกันนะคะ กับรถยุโรปนะคะ ก็แล้วแต่แพ็กเกจที่เลือกซื้อเลยค่ะ พื้นฐานเริ่มต้นที่ หกพัน ค่ะ หากลูกค้าเนี่ยสนใจในผลิตภัณฑ์ Extended Warranty หรือ อี ดับเบิลยู ไอ เนี่ยนะคะ สามารถสอบถามได้ตามสถาบันการเงินที่ท่านใช้บริการอยู่นะคะ หรือสอบถามจากบริษัทโทรเข้า เค พี ไอ ซี ซี ได้นะคะ สอบถามผ่านตัวแทนนายหน้าของบริษัทก็ได้นะคะ ถ้ามีคำถามให้โทรเข้า เค พี ไอ ซี ซี Contact Center เราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำตอบทั้งหมดค่ะ
Hello. Yes, hi. Um, yes, we are, we are underway making a lot of plans. As you know, we have also new product, but our main goal is to be the number one provider of E W in Thailand and also to grow, focus and grow this new product, this financial gap product, to address the new car buyer segment as well. Because E W was very much focused in the used car segment, so we're looking at the new car segment as well and to grow the business together in this way. Thank you.
ครับก็เป้าหมายก็มีมีมีหลายเป้าหมายแต่หลักๆ คือ ก็อยากจะพัฒนา อี ดับเบิลยู ให้เป็นเบอร์หนึ่งในในประเทศนะครับ กับทาง partnership กับทาง เค พี ไอ แล้วก็อยากจะ เป้าเอ่อดูมาดูเรื่อง gap financial gap ที่ได้เกิดที่ที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ว่าจะมาช่วยตัวรถใหม่ เพราะว่าตัว อี ดับเบิลยู เนี่ยจะเป็นสำหรับรถมือสองซะมากกว่า ส่วนรถใหม่เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เป็นตัว gap ที่เราอยากจะมาพัฒนาร่วมกับทาง เค พี ไอ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ เค พี ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หก สอง สี่ หนึ่ง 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 ได้เลยนะคะ